ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Parent's Room ค่ะ วันนี้นะคะ ห้องพ่อแม่ค่ะ ห้องเรียนที่พ่อแม่ต้องรู้นะคะ ก็กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ ทุกวันพุธอย่างนี้ค่ะ เวลาดีๆนะคะ 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งค่ะ ประจำเลยนะคะ กับน้องอ้น แล้วก็ดิฉันกุลธิดาธรรมวิพัฒน์ค่ะ ทางสถานี ASTV 3 ค่ะ Happy Variety Channel นะคะ รวมทั้งทักทายคุณผู้ชมนะคะ ทางเคเบิลท้องถิ่นช่อง 33 ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วกลับมาพบกันแบบนี้นะคะ รับรองว่าจะต้องมีหลักสูตรดีๆ หลักสูตรใหม่ๆ มาแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ รวมทั้งน้องๆที่นั่งอยู่หน้าจอได้ทำความรู้จักกันด้วยนะคะ วันนี้ค่ะฟังชื่ออาจจะยังไม่คุ้นหูเท่าไหร่นะคะ กับหลักสูตรสื่อสารแบรนด์ค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ รับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องกระจ่างแน่นอนกับหลักสูตรนี้ เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์ที่จะมาให้ความรู้กับเราค่ะ
ค่ะพูดถึงหลักสูตรที่ชื่อว่าสื่อสารแบรนด์นี้นะคะ ถึงแม้ว่าหลายต่อหลายท่านเนี่ยนะคะอาจจะไม่คุ้นหูนะคะ แต่คิดว่าหลายต่อหลายท่านน่าจะเคยรู้จักกับคำว่าโฆษณา รู้จักกับคำว่าประชาสัมพันธ์ รวมทั้งรู้จักกับคำว่าสื่อสารการตลาดนะคะ แต่วันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราค่ะ จะมาคุยค่ะว่าเอ๊ะแล้วทำไมเขาถึงต้องเปิดหลักสูตรสื่อสารแบรนด์ถึงขนาดตั้งเป็นภาควิชาที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมคะเป็นภาควิชาแรกและภาควิชาเดียวในเมืองไทยด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับหลักสูตรสื่อสารแบรนด์นะคะ วันนี้แฮปปี้ค่ะ ใจดีอีกแล้วนะคะ มีของรางวัลมาแจกคุณพ่อคุณแม่ รวมทั้งน้องๆที่นั่งอยู่หน้าจอด้วยค่ะ วันนี้นะคะมีประเด็นให้พูดคุยนะคะ โทรเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า คุณผู้ชมคิดว่าการเรียนเกี่ยวกับสื่อสารแบรนด์ จะเรียนเกี่ยวกับอะไรค่ะ วันนี้นะคะแฮปปี้ใจดีนะคะ มีเสื้อทีเชิ้ตสวยๆค่ะ สีเหลือง in trend มากๆ ช่วงนี้ไปที่ไหนก็เห็นแต่เสื้อสีเหลืองนะคะ วันนี้เราก็นำเสื้อสีเหลืองจากแฮปปี้มาแจกคุณพ่อคุณแม่นะคะ โทรเข้ามานะคะ แสดงความคิดเห็นว่าคิดว่าการเรียนเกี่ยวกับสื่อสารแบรนด์นั้นเกี่ยวข้องกับอะไรนะคะ 02 629 4541 ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ Parent's Room ของเรานะคะ ยินดีต้อนรับท่านหัวหน้าภาควิชาสื่อสารแบรนด์จากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ สวัสดีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ sermyos thammaragsa ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หัวหน้าภาคหนุ่มไฟแรงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้
ค่ะ
จะต้องสนุกแน่เลย เพราะว่าเรื่องราวนี้ค่อนข้างคิดว่าคุณผู้ชมต้องบอกว่าใหม่แน่นอน
ใหม่ คนรุ่นใหม่แล้วก็อินเทรนด์ดูจากอาจารย์ก็รู้แล้วนะคะค่ะงั้นเพื่อให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับอาจารย์สมยศเพิ่มมากขึ้นนะคะเรียนถามอาจารย์ค่ะเรื่องของประวัติการศึกษากับการทำงานของอาจารย์โดยคร่าวๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็จบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพในสาขาการ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
โฆษณา
ลุงหม้อ
ค่ะ
นะครับใช่
เลย
ค่ะ
แล้ว
ค่ะค่ะ
<laughs> แล้วก็ได้รับทุนจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพเช่นกัน
แสดงว่าเรียนเก่ง เกียรตินิยม
<laughs> ก็ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับผม
ค่ะเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ก็ไปต่อที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ด้วยค่ะ
ค่ะ
คณะนิเทศศาสตร์เหมือนกันด้านการ
อืม ค่ะค่ะ
อ๋อ
โฆษณา
ค่ะ
ครับผม
อืมค่ะ
แล้วก็จบโทมา
แล้วก็ จบโทมาก็มาก็เป็นอาจารย์มาโดยตลอด
ค่ะ
อยู่ตรงนี้มา14ปี
ที่ ที่มกรุงเทพ
โอ
ใช่ค้รับ 14ปี
เลยค่ะ
จริงเหรอคะ
ครับผม
เป็น
อุ้ยหน้าเด็กมากเลยอ้าวจริง
<laughs> 14
นะ
ปี
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
จนตอนนี้ก็คือได้เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์แล้วก็เป็นหัวหน้าภาควิชา
ครับผม เป็นหัวหน้าภาควิชา
ทำงานบริหารด้วย
ค่ะ
ครับผม
นะคะค่ะ
ทีนี้เขา
รู้จักอาจารย์ละค่ะ
รู้จักอาจารย์แล้วทีนี้ต้องอยากรู้จักภาควิชานี้แล้วค่ะอาจารย์
ฮะ
สื่อสารแบรนด์คุณพ่อคุณแม่น้องๆต้องเริ่มสงสัยแล้วเอ๊ะเรียนเกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์
ใช่
มีคำถามเยอะมากนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ อย่างคำถามที่ถามแรก สื่อสารแบรนด์เนี่ยเรียนออกแบบโลโก้หรือเปล่า
แบรนด์ไงใช่ไหมคะ
นั่นใช่ค่ะ
แบรนด์เพราะว่าจริงๆ
ค่ะ
พูดถึง
ถ้าผมขอเท้าความนิดหนึ่งว่าแบรนด์เนี่ยบางคนถ้าเป็นภาษาไทยบางคนอาจจะแปลว่าตรา
ค่ะ
อืมค่ะ
นะฮะบางคนก็แปลว่า
ตราสินค้า
ยี่ห้อสินค้า
ยี่ห้อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะฮะทีนี้ในเชิงของตรงนี้ที่เราใช้คำว่าสื่อสารแบรนด์เพราะว่า
ยี่ห้อ ค่ะ
บางครั้งคำว่าตราเนี่ยคนไปจำกัดความว่ามันคือโลโก้
ค่ะ
อืมค่ะ
มันคือคิดว่าเราเรียนออกแบบโลโก้
ค่ะ
อืม
แล้วถามว่าเรียนออกแบบโลโก้ทำไมต้องเรียนทั้ง4ชั้นปี
เรียนตั้ง4 ปี
เออนั่นสิ
ทำไม
จะมา
ค่ะ
ต้องเรียนใช่ไหมฮะ
ออกแบบกราฟิกอย่างเดียว
นะค่ะ
แสดงว่ามันต้องมีอะไรมากก่ว่านั้น
ไม่ใช ใช่ไหมคะเออ
ค่ะ
นะทีนี้ผมก็ต้องย้อนกลับมาที่คำว่าแบรนด์ผมขอใช้ทับศัพท์คำว่าแบรนด์แล้วกันหรือที่เรารู้จักกันจะเรียกว่ายี่ห้อจะเข้าใจว่าเป็นตราอะไรก็
ค่ะ ค่ะ ตราสินค้า
สินค้า
แล้วแต่นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
คำว่าแบรนด์เนี่ย ผมให้อย่างนี้ครับว่าหลายคนชอบคิดว่าแบรนด์คือสินค้า
อืม
จริงๆแล้วมันไม่ใช
ค่ะ
อืม่
หลายๆคนชอบเข้าใจว่าแบรนด์คือโลโก้
ค่ะ
มันก็ไม่ใช่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
คือมันเป็นส่วนหนึ่ง นะฮะมันเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งอย่าง ถามว่าสื่อสารแบรนด์เรียนอะไรนะฮะผมขอตอบง่ายๆอย่างอาจารย์หรือว่าคุณอ้นก็อาจจะมี
ค่ะ ค่ะ น้องอ้น
ค่ะ
ถามว่าชอบต้องมีแบรนด์ที่ชอบอยู่ในใจ
ค่ะ
นะฮะลองยกมาสัก
อ่ะอย่างเช่นเสื้อของเราอย่างเงี้ยวันนี้เสื้อสีสันแบบหูสดใสนะคะเสื้อของเราอย่างเงี้ย
ครับ
ของเรายี่ห้ออะไรเดี๋ยวยี่ห้อสีฟ้า
ค่ะ
ยี่ห้อสีฟ้าก็ต้องมีเหตุผลว่าทำไมถึงชอบยี่ห้อนี้
ค่ะ อืม
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เหตุผลที่ชอบยี่ห้อนี้เพราะอาจจะชอบว่าเอ้ย
ค่ะ
อาศัยสบายสีสวย
ใส่สบายสินค้าดี
ถูกดี
อ่าค่ะ
ถูก
<laughs> ดีไซน์สวยถูกและดี <laughs> ค่ะหาซื้อง่ายค่ะอืม
นะฮะ ถูกต้อง เพราะไม่มีหลายปัจจัยเพราะฉะนั้นถามว่ามันใช่เฉพาะสินค้าอย่างเดียวหรือเปล่าที่เรา
ค่ะ
ค่ะ
ชอบบางทีมันไม่ใช่บางทีเราอาจจะชอบสินค้าตัวนี้เพราะ
อืม
โอ้พนักงานขายขายเก่งมากเลย
อย่างเมื่อกี้
อ๋อค่ะ
ราคาถูกมากเลย
ค่ะเมื่อกี้พี่บอกว่ามันหาซื้อง่าย
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ก็เป็นปัจจัยอีกหลายๆอย่าง
ค่ะ
บางครั้งลูกค้านะวันนี้อาจจะซื้อสินค้าด้วยรู้สึกมันซื้อสะดวก
อืม
นะซื้อสบายมันหาง่ายเหลือเกินหรือว่าคลิกเข้าไปในคอมพิวเตอร์ในระบบออนไลน์สั่งซื้อได้แล้วมัน
ค่ะ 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 อืม
มีหลายปัจจัยไงฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ไอการที่จะทำให้คนชอบในแบรนด์หนึ่งแบรนด์เนี่ย
ค่ะ
บางทีมันไม่ได้มาเฉพาะโฆษณาอย่างเดียว
อืม
ค่ะ
ที่อาจารย์ถามว่าต่างกับโฆษณาจะต่างกับ
ค่ะ โฆษณา
อืมประชาสัมพันธ์
โฆษณาไหมต่างกับประชาสัมพันธ์ไหม
ประชาสัมพันธ์สื่อสารการตลาดด้วยค่ะ
มันต่างกันไหมมันต้องเราจะมองว่าสื่อสารการตลาดโฆษณาประชาสัมพันธ์คือเครื่องมือหนึ่งในการขับเคลื่อนให้แบรนด์หนึ่งแบรนด์เนี่ยประสบความสำเร็จได้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอางี้อยากจะรบกวนอาจารย์ sermyos ให้เทียบแบบง่ายๆแล้วก็เหมาะสมถูกต้องกับ
อ่า ครับผม ครับ ครับ
taste และรสนิยมของคนชม ASTV นะคะถ้าสื่อสารแบรนด์แบรนด์พรรคการเมืองล่ะคะอาจารย์
อ่า แบรนด์พรรคการเมือง
ชัดๆเลยฮะ
พรรคการเมืองก็มีเป็นแบรนด์เป็นแบรนด์ได้
ค่ะ พรรคการเมืองก็เป็นแบรนด์ค่ะ
สามารถเป็นได้ไม่ใช่
คือผมกำลังจะบอกว่า
ไม่ได้แค่สินค้าแล้ว
ใช่
ไม่ได้แค่
ค่ะ
แบรนด์เนี่ย
โลโก้
มันอาจจะหมายถึงสินค้าก็ได้ที่เราจับต้องได้อย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เสื้อผ้าที่อาจารย์บอกนะครับหรือว่าเป็น
ค่ะ
บริการ
อืม
อืม
คุณต้องบินกับการบินไทยนะคุณต้องบิน
ค่ะ
ค่ะ
สายการบินอะไรบ้าง
อืม
หรือว่าเป็นพรรคการเมือง
ค่ะ
ค่ะ
นะพรรคการเมืองเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบที่เราเรียกว่าแบรนด์บุคคลอีก
อืมใช่เกี่ยวมากเกี่ยว
อืม
บุคคล
ค่ะ
มาก
ก็ถือเป็น
ค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
แบรนด์อย่างนะตอนนี้วัยรุ่น
หัวหน้าพรรคสส
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหรือวัยรุ่น
ค่ะ
crazy นักร้องของเกาหลี
ตรงบังชิงกิ
ค่ะ
อะไรอย่างนั้น
ค่ะ
<laughs> ดงบังชินกิอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เป็นแบรนด์
อืมค่ะ อื
ค่ะ
นะฮะหรือว่าพรรคการเมืองอย่างหัวหน้าพรรค
ม ค่ะ
หรือว่าคนที่อยู่ในพรรคนั้นก็ถือว่าเป็นแบรนด์ทีนี้จะต้องทำให้
ค่ะ นโยบายพรรค ที่ทำการพรรค
ใช่
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง
นะคะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อคราวนี้พอจะเข้าใจละ
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าหลักการที่เราเรียนเนี่ยในที่สอนใน4ชั้นปีเนี่ยมันไม่
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ได้สอนแค่ว่า คุณจะต้องสร้างแบรนด์สินค้าอย่างเดียวหลักการตรงนี้เป็น
อืม
อืม
แกนที่เราสามารถเอาไป
ค่ะ
ค่ะ
ประยุกต์ใช้ในการสร้างแบรนด์อื่นๆได้อีกด้วย นะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นอย่ามองว่าแบรนด์เนี่ยเป็นอะไรที่มัน แคบอยู่แค่สินค้าหรือบริการ
ค่ะ
ค่ะ
หรือแม้แต่ AF Academy Fantasia
ค่ะ
ค่ะ
ถามว่าณวันนี้แบรนด์ AF เกิด
ใช
AF คืออะ
่
อืม
ไรคือ Event คือกิจกรรมหนึ่งที่เขาจัดขึ้นมา
ค่ะ กิจกรรมค่ะที่มี
อ๋อค่ะ
ณวันนี้
ประกวดนักร้องค่ะ
ใช่นี่ก็คือแบรนด์นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไป
อืม
scope ให้มันแคบหรือแม้แต่
ค่ะ
ค่ะ
สถานที่
ค่ะ
นะฮะงานเอาง่ายๆงานพืชสวนโลก
ค่ะ
นะที่จัดที่เชียงใหม่
ค่ะ
เชียงใหม่ค่ะ
ถามว่าโปรโมทอะไรโปรโมทประเทศไทยโปรโมทเชียงใหม่
ค่ะ
อืม
สถานที่ก็คือแบรนด์แบรนด์หนึ่ง
ค่ะ
พัทยา Music Festival
ค่ะ
ค่ะ
งานนี้ก็เป็นกิจกรรมที่โปรโมทแบรนด์ของพัทยา
อืมอืม
นะฮะนั่นคือ
ค่ะ
scope ตรงนี้
นั่นก็คืออาจารย์กำลังอธิบายคร่าวๆถึงคำว่าการสื่อสารแบรนด์นะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
คราวนี้ทำเรื่องการเรียนการสอนบ้างค่ะอาจารย์คะเรียนเกี่ยวกับอะไร
ครับ เรียนเนี่ยเรามีตลอดเราหลักสูตรของเรา4ชั้นปี
ค่ะ
4 ปีค่ะ
นะครับผมจะไล่ตั้งแต่ ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเลยค่ะ
อา
เข้ามาปั๊บเนี่ยนักศึกษาจะได้เจอวิชาที่อาจจะเรียนในยังไม่เรียนในของคณะเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
มีบ้างเล็กน้อยนะฮะจะเป็นวิชาศึกษาทั่วไป
ค่ะ
ปรับพื้น
พื้นฐาน
เป็นปรับพื้น
ค่ะ
ค่ะ
ฐานทีนี้พื้นฐานเนี่ยบางคนมองว่าเป็นพื้นฐานนอกคณะ
อืมค่ะ
อืม
จำเป็นไหมบางคนเนี่ย
ต้องเรียน
ค่ะ
เวลาเข้ามาเรียนต้อง
ภาษาไทยภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
ใช่แล้วบางคนเขาคิดว่าวิชาพวกนี้ไม่จำเป็น
มนุษยศาสตร์วิทยาศาสตร์ ค่ะ
ค่ะ
เขามาคิดว่าวิชาพวกนี้มันไม่จำเป็น
อืม
อืม
มองว่าอาจจะมองว่าเฮ้ยมันฉันไม่ต้องมาเรียนฉันไม่ต้องการมาเรียนสาขาไอ้ด้านนี้
ฉันอยากเรียนโฆษณาประชาสัมพันธ์สื่อสารการตลาดสื่อสาร
เจาะไปเลย
ค่ะ
แบรนด์เจาะไปเลยแต่ว่าผมกำลังจะบอกว่าวิชาทางด้านสื่อทางด้านการสื่อสารแบรนด์จำเป็นจะต้องเรียนรู้วิชาอื่นด้วยเพราะ
แบรนด์ ค่ะ
อืม
อืม
มันจะเป็นประโยชน์
ค่ะ
ค่ะ
บอกง่ายๆเลยแบรนด์เนี่ยเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับความเป็นมนุษย์มากเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
วิชาทางสังคมศาสตร์
ค่ะ
ค่ะ
ทางด้านมนุษยศาสตร์พวกนี้เนี่ยเกี่ยวจำเป็น
ค่ะ เช่นมันต้องเกี่ยวข้องกับจิตวิทยา
อย่างเช่นจิตวิทยา
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเรียน
เพราะว่าการที่เราจะทำให้แบรนด์หนึ่งประทับใจประทับอยู่ในใจคนได้
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นเฉพาะแค่เราเรียนหลักการอย่างเดียว
คุณวางแผนสื่อเก่งคุณวาง
อืม
โอ้ไม่ใช่
กลยุทธ์เก่งมันไม่ใช่
คุณจะต้องรู้เข้าใจเ
ค่ะ
จิตวิทยาใช่ไหมคะ
ขาเรียก ภาษาวิชาการนี้ไม่อยากใช้เท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เราเรียกว่า insight
อืมข้าง
อืม
เป็น
ใน
Inside Out
เราหมายถึง insight คือข้างใน
เอา
ข้างในของคน
ดู ไม่ได้ถามว่าเขาแค่เขาต้องการอะไรนะ
ค่ะ
อืม
แต่ต้องถามว่าไอ้สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันมีมูลเหตุจูงใจ
อืม
ค่ะ
มันเหมือนกับฆาตกรต่อเนื่อง
ค่ะ
นะฮะแต่ไม่ได้
อุ๊ย
ยังไงคะ
ทำให้ดูน่า
ตายฟังแล้วน่า
อา
กลัวนะ
กลัว
<laughs> ฆาตกรต่อเนื่องคืออะไร
<laughs> ค่ะ
สมมุติฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยเราจะเวลาตำรวจเขาจะสืบสวนสอบสวนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันมีมูลเหตุจูงใจอะไรที่
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ทำให้คนคนนี้ถึงมีพฤติกรรมการฆ่าแบบนี้
ค่ะ
อืม
อะไรคือมูลเหตุจูงใจเช่นการถ้ามองในเชิงของผู้บริโภค
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องมองว่าลูกค้าของเรา
อืม
มีมูลเหตุจูงใจอะไร
ค่ะ
ที่เขาเลือกใช้สินค้า
ก็เลยต้องรู้เรื่องจิตวิทยาก็ต้องรู้เรื่อง
ต้องรู้
ค่ะ
สังคมการเมืองว่า
ใช
ทุกๆ
่
เทรนด์ต่อไป
อย่าง
รู้หมดครับ
จะเป็นยังไงวิทยาศาสตร์เป็น
อืม
เพราะเรากำลังทำงานที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้
ยังไงใช่ไหมคะ ศิลปะเป็นยังไง
ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
มันจะเรียกว่าสหวิทยาการ
อย่าปฏิเสธวิชาปีหนึ่ง
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
นั่นในปีหนึ่งพอปีหนึ่งปีหนึ่งแล้วก็
นะคะ ค่ะ
overlap ปี2ด้วยนะฮะก็ปี
ค่ะ
ค่ะ
2ก็จะได้เรียนวิชาของนิเทศแล้วก็จะเรียนวิชาที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารแบรนด์เบื้องต้น
อืม สื่อสารแบรนด์นี่เป็นหนึ่งในภาควิชาของนิเทศมกรุงเทพนะ
อืม
ใช่เป็น
ค่ะ
คะของนิเทศ
1 ใน7
1 ใน
1 ใน
ภาค
7 กำลังจะ
7 ภาค
วิชา
เรียนถามอาจารย์ว่ามีกี่
ค่ะ
1 ใน 7 ภาควิชาเป็นภาค
ภาค 1 ใน 7นะคะ
ค่ะ
วิชาน้องใหม่
น้องใหม่เปิดมากี่ปีแล้วคะอาจารย์
อืม
เปิดตั้งแต่ปีการศึกษา 2549 ปีนี้ก็ปีเดี๋ยวปีที่2แล้วฮะ
ก็ปีนี้ปีที่หลักสูตรปีที่ 2 อืมปีที่2 เอง
กำลังจะรับรุ่นที่3 ในปีการศึกษา
อื ม
ค่ะ ก็แสดงว่าคือถ้าปีสูงสุดก็คือตอนนี้ปี3
2551 ตอนนี้อยู่ปี2อยู่
ปี2
สอง
กำลังปี2เดี๋ยวหมดเทอม2นี้ก็จะขึ้นปี 3แล้ว
ปี 3
อื
ครับผม
อืม
มรับปีละกี่คนคะอาจารย์
รับปีละเราจำกัดไว้ที่240
อืมต่อภาควิชา
อันนี้ภาควิชาอื่นก็จะมี
ทั้งภาควิชาเดียวค่ะ
อันนี้ภาควิชาเดียวครับ
ภาควิชาเดียว
อื
40 คน
ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้มีนักศึกษากี่คนคะที่เขาให้ความสนใจที่คณะ
ตอนนี้ที่รวมทั้ง2ชั้นปีแล้วประมาณ300กว่าคน
อืม
ก็เยอะนะครับ
อืมเยอะค่ะถือว่าเพราะว่าเพิ่ง
เยอะค่ะเยอะสำหรับ
แล้วเท่า
เปิด
ภาควิชาน้องใหม่นะ
ค่ะ
ใช่แล้วเท่าที่สอบถามดูนะฮะจากตัวนักศึกษาเองนักศึกษาเขาก็
ค่ะ
อยากจะเรียนนี่คือรู้มาก่อนล่วงหน้าด้วยซ้ำว่าจะ
อืม
อืม
เรียนอะไรแสดงว่า
ค่ะ
ค่ะ
มีการหาข้อมูลก่อน
ใช่เมื่อกี้อาจารย์สมยศพูดครั้งปี1ปี2ละ
ค่ะ
ครับ
พอไปปี3ปี4แล้วคะ
ค่ะ
ปี
ซึ่งอาจารย์วางหลักสูตรไว้แต่ตอนนี้เด็กยังไล่ไปไม่ถึง
3ปี ยังไม่ถึง
อาค่ะ
ค่ะ
ปี3ก็จะเรียนวิชาในสาขามากขึ้น
ค่ะ
อืม
นะฮะที่เจาะตรงเลย
เช่น
ค่ะ
นะฮะอย่างเช่นวิชาของเราจะมีทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะ
อย่างผมยกปฏิบัติก่อนละกัน
ค่ะ
ค่ะ
เพราะหลายคนเรียนนิเทศศาสตร์
อืม
บอกว่าโอ้ยฉันอยากไปอยากฝึกปฏิบัติอยาก
ค่ะ
ค่ะ
ทำงานพวกนี้ก็จะมีวิชาการออกแบบ
อืม
การออกแบบในที่นี้คือออกแบบโลโก้ออกแบบเอกลักษณ์ของแบรนด์
ค่ะ
คำว่าเอกลักษณ์เนี่ยถ้าแปลให้ง่ายที่สุดก็คือเวลา
อืม ค่ะ
พูดถึงเรื่องของสี
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นเวลาเราไปถ้าตอนนี้เห็นชัดเลยธนาคาร
ค่ะ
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 นะอาจารย์จะเห็นว่าเวลาเดินไป
จะรู้เลยว่าธนาคารนี้
ตามธนาคารสีเนี้ย
ค่ะ
สีอะไร
อาสีเขียว
ของแบรนด์อะไร
ใช่
สีเขียวของ
เราก็
ของ
แบรนด์อะไร
รู้แล้วว่าธนาคารอะไรสี
นี้ ค่ะ
เรื่องของใช
ม่วงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
่เรื่องของสีเนี่ยฮะเป็นอีกอันหนึ่งของเอกลักษณ์แบรนด์
ค่ะ อืม
อืม
แล้วไปถึงเรื่องของการดีไซน์ชุดพนักงาน
ค่ะ
ค่ะ
การออกแบบโลโก้
ค่ะ
อืม
การดีไซน์ในเชิงของงานศิลปะทั้งหมด
ค่ะ
นะครับนั่นคือ
ตึกอะไรที่ทำการทุก
อืม
อาจจะด้วย
อย่างค่ะ
ค่ะ
และนามบัตร
อืม นามบัตรซอง
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
จดหมายหัว
ทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นใช่
จดหมายค่ะ
เพราะนั้นเด็กก็จะใช้นักศึกษาเขาจะได้เรียนเกี่ยวกับ ใช้คอมพิวเตอร์ด้วยในการ
อืม
อืม
ออกแบบ
ทันสมัย
ค่ะ
นะครับ
มากค่ะ
แล้วก็มีวิชาเกี่ยวกับการผลิตสื่อนะฮะซึ่ง
อืม
ค่ะ
การทำสกู๊ปการตัดต่ออะไรพวกนี้มีด้วยเพราะว่าเรา
ค่ะก็แนว
อืม
มองว่า
นิเทศศาสตร์ด้วย
เหมือน
พวกนี้ต้อง
ค่ะ
นิเทศศาสตร์
ใช้
อืม
ค่ะ
นะฮะในงานสื่อสารแบรนด์เนี่ยบางทีต้องทำ
ค่ะ
presentation
ค่ะ
ต้องทำอะไรต่างๆพวกนี้ต้องใช้
อืม ค่ะแล้วพอมาปี4ล่ะคะอาจารย์
ครับผม ปี 4 เราก็จะมีก่อนปี 4 เนี่ยช่วงซัมเมอร์ของปี 3
ค่ะ
ค่ะ
เราจะมีฝึกงาน
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นในหลักสูตรเนี่ยจะมีการส่งนักศึกษาฝึกงาน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับซึ่งเขาจะมีโอกาสได้เรียนรู้กับคนที่อยู่ในวิชาชีพ
ค่ะ
นี้คือไปฝึกตามเอเจนซีโฆษณายังไงบ้างคะ
เอเจนซี่ด้วยแล้วก็หลายๆบริษัทโฆษณาหลายๆแห่งตอนนี้เขาก็เปิดเขาก็มี
ค่ะ
concept แนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของ branding เข้าไปด้วยเพราะ
ค่ะค่ะ
อืม
ฉะนั้นเราก็จะไปเซิร์ฟกับตรงนั้นได้พอดี
อืม
อ๋อ
นะครับไปรองรับตรงนั้นได้พอดี
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วพอมาปี4ปุ๊บก็
ปี 4 ก็เรียนวิชาที่เข้มข้นมากขึ้นที่จะจบเพราะนั้นวิชาปี
ค่ะ
3 ปี 4เนี่ยนะฮะผมขอพูดรวมแล้วกันว่ามันจะเป็นวิชาที่ฝึกทักษะ
ค่ะ
ทั้งในเชิงของปฏิบัติแล้วก็
อืม
ค่ะ
การวางกลยุทธ์
ค่ะ
ค่ะ
ว่าคุณจะทำยังไงให้แบรนด์หนึ่งไปประทับอยู่ในใจลูกค้าได้ทำให้ลูกค้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของแบรนด์เราได้
อืม นี
อืม่
นะฮะ
นะคะค่ะ
ค่ะ
นั่นคือ
งั้นช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะเราจะมาคุยกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ sermyos thammaragsa นะคะหัวหน้าภาควิชาสื่อสารแบรนด์จากนิเทศศาสตร์ม.กรุงเทพกันต่อนะคะถึงเรื่องของความต้องการของตลาดแรงงานนะคะแล้วก็คุยนานาเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของแบรนด์นะคะที่อาจารย์อยากจะอาจารย์จะให้ความรู้นะคะรวมทั้งหลักสูตรตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะตอนนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ